สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ JHAKOB ครับ วันนี้นะเราก็ได้มาใช้กล้องนะซึ่งแบบปกติเราใช้โทรศัพท์เสียงภาพมันก็จะไม่ค่อยชัด แต่วันนี้เรามาใช้กล้องแล้วก็ภาพมันก็จะชัดขึ้นมากๆนะทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาแชร์วิธีการจำคำศัพท์ แต่ตอนนี้นะเราก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้มีอันนี้เลย นี่ครับ มันคือคำศัพท์สีหน้าของครูสมศรี ซึ่งทุกคนสามารถไปโหลดได้ใน Google แล้วก็พิมพ์ไปว่าคำศัพท์สีหน้าครูสมศรีนะครับ ฟรีด้วยทุกคน ในนี้นะครับก็มีคำศัพท์ที่ดีเยอะมากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องคิดว่าเราทำได้ก่อน คือเราต้องปรับความเข้าใจของตัวเองก่อน ต้องปรับ mindset ของตัวเองก่อนว่าเราสามารถทำได้ ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราไม่สามารถทำได้จำได้ไงคำศัพท์เยอะขนาดนั้น เราก็จะไม่สามารถจำคำศัพท์พวกนั้นได้ครับ แต่ถ้าเราจำได้เนี่ย เราก็สามารถจำได้มาถึงตอนป .หก เลยม .หนึ่ง ด้วย เออ เราอยู่ม .หนึ่ง แล้ว เราขึ้นม .สอง แล้วเนี่ย ใช่เราก็สามารถจำได้ จริงๆนะตอนแรกเราก็แบบเป็นคนที่ขี้เกียจเนาะแล้วเราก็มี mindset แบบนี้แหละ แล้วเราก็เอาแต่ลอกเพื่อนลอกเพื่อนลอกเพื่อนไม่ยอมจำคำศัพท์ แต่ถ้าเราฝึกฝนเนี่ยยังไงก็ทำได้ทุกคน แล้วเราต้องมี mindset ที่ดีด้วย ข้อที่สองเราต้องมีวินัยกับตัวเองครับ ถ้าเราไม่มีวินัยไม่มีการฝึกท่อง ฝึกเขียน ฝึกอ่าน ทุกๆวันเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำได้ครับ มันก็เหมือนภาษาไทยที่พวกเราพูดกันทุกวัน แล้วเราก็มีคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็จำแล้วก็เอามาใช้ใช่ไหม แต่ถ้าเราจำคำศัพท์นั้น แล้วก็ไม่ไม่ใช้เลย เราก็จะไม่สามารถจำคำนั้นได้ อย่างที่สามครับ ก็คือการนำไปใช้จริง ถ้าเรามีคำศัพท์ในสมองเราเยอะมากๆ แต่เราก็ไม่ได้เอาไปใช้ เราก็รู้สึกว่าแบบเราจำไปทำไมมันสูญเปล่ามากเลย แต่ถ้าเราเอาไปใช้เอาไปพิมพ์แชทกับเพื่อน ไปคุยกับครู ไปคุยกับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ใช้คำศัพท์พวกนั้น แล้วเราก็จะรู้ว่าคำศัพท์พวกนี้จะต้องใช้กับใคร ใช้เวลาไหน ใช้กับประโยคยังไง แล้วก็บางคนอ่ะเราพูดกับเขาแล้วเราพูดผิด เขาก็จะช่วยแก้ว่าเราจะต้องออกเสียงตรงไหนให้ถูกต้อง แล้วยิ่งเราใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปกล้าพูดเราก็จะมี skill ที่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่สี่จำเป็นหมวดหมู่ครับ เราจะจำเป็นทีละเรื่องไปจำเป็นทีละหมวดหมู่ไป เช่น หมวดหมู่อาหารเราก็จะจำเป็นแบบอาหารต่างๆ ชื่อชนิดอาหารก็แบบเอออร่อยนิดนึง หมวดหมู่ของใช้ประเภทของใช้ในบ้านภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง ต้องอ่านยังไง แล้วก็มีการฝึกเขียนด้วยครับ หมวดหมู่ประเทศ มีประเทศอะไรบ้างในโลกนี้ ซึ่งแบบเออมันเยอะมากนะ มันกี่ประเทศอะร้อยเก้าสิบกว่าประเทศแป๊บนึง search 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 ทุกคนได้แล้ว โลกนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศ คือ เอฟ ซี เคสมากเลยอะชอบอะความเรืองแสงนี้ ต่อมานะครับอย่างที่ห้าก็เกี่ยวกับ Post-it อีกแล้ว Post-it นี่คือเป็นของใช้ที่แบบทุกคนต้องมีมากๆ ใช้บ่อยมากๆนะ Post-it คือดี เราก็จะใช้เป็นของยี่ห้อ Post-it เลยนะครับ คือเราจะเขียนคำศัพท์ลงใน Post-it แล้วก็เอาไปแปะที่ต่างๆ ที่เราชอบไปที่ที่เราไปบ่อย แบบว่าไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปทุกชั่วโมงก็ได้ number one จริงๆ เป็นพวกสถานที่ที่เราไปทุกวัน ไปทุกชั่วโมง ไปทุกนาที ก็จะมีพวกแบบตู้เสื้อผ้า เตียงนอน หัวเตียง โต๊ะทำงาน แล้วก็ผนัง ผนังพวกนี้เราก็แบบแปะด้วยนะ มีเต็มเลย นี่ตรงนี้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นกองหนังสือมหาศาล ทุกคนหนังสือเนี่ยคณิตดีมากนะทุกคน ฟิสิกส์อะไรเงี้ย มีหนังสือให้อุ่นใจไว้ก่อน ถ้าไม่มีก็แบบเออ เหมือนมีของขลังมีพระอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีพระเราก็สามารถอุ่นใจไว้ได้ ถึงเราจะไม่ใช้ไม่ได้ใช้พระเขาใช้หรอ ถึงเราจะไม่อะไรอะ อันนี้ก็ไปไปตามได้นะ เป็นแบบหนังสือพวกแบบสูตรคณิตอะไรอย่างเงี้ยดีมาก แล้วข้างในเป็นเล่มสีนะทุกคนดีมากอันเนี้ยชอบ ผนังห้องเรานะก็มี Post-it เต็มเลยนะ ก็จะเป็นพวกแบบคำศัพท์ปฏิทิน to do list ต่อมานะครับอย่างที่หกแล้วนะ ก็เป็นอย่างสุดท้ายของวันนี้แล้ว ก็คือจำทีละนิดนะจำทีละนิดจิตแจ่มใส ถ้าเราจำทีหนึ่งเยอะๆเนี่ยยังไงมันก็ไม่ไม่ค่อยได้เนาะหรือว่าอาจจะจำได้แต่ต้องใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าค่อยๆจำทีละนิดน่าจะดีกว่า แล้วก็สนุกกว่าด้วยนะ แบบมันจะปวดหัวมากนะ เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบเราไม่ชอบเลย ถ้าใครให้แบบคำศัพท์มาเยอะๆ แล้วบอกว่าโอเคภายในสองวันคุณจะต้องทำได้นะ คุณจะต้องจำได้นะ แล้วก็จะต้องสามารถฝึกเขียนได้นะ แล้วเราก็เข้าใจว่าทุกคนก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็จำทีละนิดนะคะ ไม่ต้องจำเยอะๆ หรือทุกคนอาจจะเปิดพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีนะพวกแบบคำศัพท์ oxfords โอเคครับท้ายคลิปนี้เราก็จะแถมอย่างหนึ่งให้ก็คือ เป็นวิดีโอ oxfords นะคะเป็นคล้ายๆพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็สามารถเปิดฟังได้นะ ก็จะเป็นคำศัพท์ของ oxford ทั้งหมด สามพัน คำนะ ถ้าจะไม่ผิดคือ สามพัน คำ เราก็จะทิ้งลิงก์ของวิดีโอนั้นไว้ใต้คลิปนี้นะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะ